ค่า PM 2.5 พุ่งขึ้นสูงหลังเจ้าหน้าที่ออกดับไฟป่าที่โหมลุกไหม้บนเทือกเขาเขตอุทยานเมื่อวันที่ 6 มีนาคมตั้งแต่ช่วงเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าของอุทยานมากกว่า 20 นายได้ออกดับไฟป่าที่ลุกไหม้บนเทือกเขาภูเลนคาเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนเป็นแนวยาวไปตามสันเขาติดกับถนนสาย 201 ชัยภูมิแก้งค้อใกล้เคียงบ้านซับรวงไทรตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิในพื้นที่ที่มีต้นไม้ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นและมีหญ้าแห้งที่เป็นเชื้อเพลิงอีกจำนวนมากยากแก่การดับไฟในแต่ละครั้งเฉพาะในพื้นที่เทือกเขาภูแลนคาเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนอำเภอเมืองชัยภูมิ ไปจนถึงเขตอำเภอคอนสวรรค์และอำเภอแก้งคร้อมีพื้นที่ป่าไม้เสียหายไปแล้วในปีนี้กว่า 200 ไร่ส่วนการเกิดไฟป่าในช่วงบ่ายของวันที่ 6 มีนาคมไฟป่าได้โหมลุกไหม้ลัดเลาะไปตามเชิงเขาระยะทางยาวไฟป่าลุกไหม้เป็นหย่อมๆขึ้นไปบนเทือกเขาภูแลนคา พื้นที่ป่าไม้ที่ได้รับความเสียหายจะมีการสำรวจประเมินอีกครั้งหลังไฟป่าสงบลง ซึ่งในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิในช่วงนี้ก็พบว่าตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันได้เกิดไฟไหม้ป่าอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ดับไฟตามพื้นที่ต่างๆต้องออกไปดับไฟแทบทุกวันและในบางวันยังคงพบว่าไฟป่าที่ไหม้ลามเข้ามาใกล้ถึงบ้านเรือนประชาชน ทั้งเจ้าหน้าที่ชาวบ้านต่างเร่งช่วยกันดับไฟป่าซึ่งเป็นสาเหตุล้วนเกิดจากฝีมือมนุษย์การเกิดไฟป่าในแต่ละครั้งนอกจากป่าไม้จะถูกไฟไหม้แล้วยังมีสัตว์ป่าจำพวกสัตว์เลื้อยคลานไก่ป่าหรืออื่นๆหนีไฟป่าไม่ทันถูกไฟคลอกตายจำนวนมากเช่นกันนอกจากนั้นยังทำให้ขณะนี้ค่า PM 2.5 ในอำเภอเมืองชัยภูมิมีค่าสูงขึ้นไปอยู่ที่ 42 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคุณภาพอากาศปานกลางมีแนวโน้มสูงขึ้นอีกด้วย
แล้วเป็นไงสถานการณ์ไฟมันลุกมัน
ก็
ลายมันได้
แดงครึ่งยุ่นแล้วยามมันขึ้น
ยามมันคือแดงทั้งเครื่องตั้งแต่
ครับ ครับ
ระยะทางมันลายมันได้
ที่ว่าเป็นเกียบพอโลเพนเริ่มมันใหม่ไปอยู่เดี๋ยวนี้
มันเป็นหย่อมๆเลยมันบ่
ครับ ครับ
เราเห็นเจ้าที่เป็นเราสงสารเพิ่นบ่
เจ้าหน้าที่เพิ่นกลายไปพ้นละ
สงสารเพิ่นติ
ครับสงสารยุ่นแล้วมันแดด
ต้องเปรียบเทียบปีที่แล้วได้อะไรรู้แล้วกัน
ปีนี้แหละครับ
ปีนี้ติ
ปีนี้รุนแรง
อยากฝากถึงวิงวอนผู้ที่ลักลอบเผาป่าอย่างไรเนี่ยผู้ใหญ่
กับบ่อยากให้จูดแล้วมัน ใหม่ป้าก็ใหม่ป้าไหม้มาอย่าง
มันที่สั่งเสียหายยังไง
เสียหายเบิด
พวกสัตว์คนหลายที่หายใจยากบ่
หายใจยากครับ
ในเบื้องต้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิรับทราบเรื่องราวดังกล่าวแล้วเร่งดำเนินการร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าดับไฟป่าและประชาสัมพันธ์ให้เล็งเห็นถึงความสำคัญของป่าไม้และธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ทีมข่าวเฉพาะกิจถ่ายภาพ นที นิลกลัด รายงาน